วันนี้นะครับ ก็มาทำข้าวหลามนะครับ บ้องอย่างนี้คุ้นๆไหม โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำข้าวหลามข้าวหลามครับข้าวหลาม สวยครับ ป่าแล้วก็แตก ที่เราเผา การเผาข้าวหลามนะครับ จะมีหลักแล้วก็จะมีราวคั่นเข้าไปนะครับ ผมจะทำข้าวหลามกิน ครับ ก็ ไม้ไผ่นะครับ ที่เราเตรียมมาแล้วก็เอาวะ ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ การ สีบ้างนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมี ข้าวนะครับที่เรามา หมักกับไม่ใช่หมักเรียกว่าเอามาแช่กับกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็เตรียม ใส่ข้าวหลามนะครับ ก็จะ ถุงมือไม่มีครับก็ใส่ ถุงแทนนะครับผมนะครับเริ่มทำกันเลยครับผม ก็มาถึงขั้นตอน นำข้าวนะครับ มายัดใส่กระบอกข้าวหลามนะครับ เพื่อจะเตรียมนำไปเผานะครับ ก็จะได้ประมาณ4กระบอกนะครับ หลังจากที่เราเอาข้าวใส่กระบอกนะครับ แล้วก็เอาใบเตยนะครับ มาม้วนๆมา ปิดปากกระบอกครับ เพื่อ ให้มีความหอมแล้วก็ ป้องกันฝุ่นนะครับ ที่จะมา เข้าไปข้างในกระบอกข้าวหลามนะครับ หลังจากนั้นประมาณอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็เราจะมาดูว่า ข้าวหลามที่เราทำเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ระหว่างเรารอข้าวหลามสุกนะครับ เราก็มา ต้มน้ำกระเจี๊ยบสดนะครับโอ้ยดูนะครับน้ำกระเจี๊ยบแดงสดชื่น มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ และ สุดท้ายข้าวหลามที่เราทำก็สุกแล้ว ชิมครับ ว้าว